หมด
ใช้คำว่าชิมนะอืม
ครับผม
อ่ะ ก็จะได้เห็นความรักที่แบบว่าวิ่งไล่จับทอมแอนด์เจอรี่ของคู่นี้ต่อต่อไป อ่ะ ส่วนคุณยาดาคะ ความรักคุณมันเป็นยังไงคะ
ช่วงนี้หัวใจบาดเจ็บอยู่โรงพยาบาลค่ะก็เลยตามหัวใจให้มาดู
โอ้ อุ้ยหัวใจของเรานี่ไง แผนเธออันนี้มันเป็นแผนหรือเปล่า ผู้หญิงด้วยกันเขาดูออก
ก็ไม่นะก็ป่วยจริง
จริงหรือเปล่า
จริง
ฉันไม่เชื่อเธอ
เขาป่วยจริงเจ็บจริงนะ
เออ
ป่วยจริงแต่ว่าป่วยอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้สังคมเราก็มีความเข้าใจในเรื่องของแบบโรคซึมเศร้าอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะ ว่าอ่าถ้ามีมีสัญญาณว่าเอ้ยต้องรีบแบบเข้าชาร์จเข้าไปดูแลแล้วอ่ะเขาก็ทำถูกนะในแง่ว่าเออต้องรีบเข้าไปอยู่ใกล้
ใช่จริงๆคิมหันนะเขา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 จะมีปมเรื่องแม่ของเขาอยู่แล้วนะเขาไม่อยากเห็นผู้หญิงคนไหนที่ต้องอยู่ในสภาพเดียวกับแม่เขาเลย
ๆ อืม อืมพอได้เห็นสัญญาณนิดนึงอ่ะเธอจริงใช่ไหม
ก็บอกเขาว่าอย่าบอกใครนะ เขาก็ไม่บอกเห็นไหม่
เออ นี
เขาก็มีใจให้เรา
คิดไปเองหรือเปล่า
เขาเป็นคนแสนดีหรือเปล่า
เออเขาแสนดีหรือเปล่านี่แล้วแล้วเราจะได้เห็นแบบยาดาในในแง่มุมความรักแบบไหนบ้างคะ
เดี๋ยววันนี้รู้เลยค่ะ อยากให้ดูมากวันนี้ เล่นซ่อนหาเลย
ว่า เออ
เขาไปกินข้าวกันใช่ไหมได้ เดี๋ยวเจอกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครจะไปเชื่อว่าเธอไม่ใครจะไปเชื่อว่าเธอไม่แบบแกล้ง
ความรักมันแสดงออกได้หลายรูปแบบ
ยังไงคะแล้วแบบนี้เป็นแบบ
นี่ไง
แบบนี้ค่ะ
ไหนคะ
เออก็ไปดูคืนนี้ไงแบบนี้เป็นแบบไหน
แบบนี้ เดี๋ยวคืนนี้เลย
แบบแปลกๆนะปุ๊บบอกว่าเป็นแบบ
คุณก็เจอมาเยอะใช่ไหม
ฮะ
เอาแล้ว
เอาเลย
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ไอ้ริวกลับมาก่อน ไอ้ริวกลับมาช่วยกูก่อน แบบแปลกๆเจอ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 ชีวิตจริงเจอมีหลากหลายรูปแบบ อย่าให้เล่าเลย
อันนี้เขียนอันนี้คุณตู่เขียนบทจากชีวิตจริงส่วนหนึ่งหรือว่ายัง
กลับมาที่น้องเถอะคนก็ไม่อยากฟังหรอก ในละคร ลูกจะคลอดอะไรที่รักนะ กลับมาเข้าเรื่องก่อน
เอออ่ะคืนนี้อย่างที่บอกว่าหนึ่ง อี พี พันเหตุการณ์จริงๆคุณตู่มีอะไรอยากจะแบบขมวดรวมไหมคะว่าคืนนี้มันจะมีแบบอะไรเด่นๆเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น
คืนนี้มันก็จะมีเรื่องของยาดานี่แหละที่คนจะแบบเข้าใจมากขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา
อืมเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเขาทำให้เขาเป็นแบบนี้
ใช่มันมีที่มาที่ไปทำไมคิมถึงทำแบบนั้นแล้วนับดาวจะให้อภัยไหมจะยังไง
โป๊ะแตกอ่ะมันโป๊ะแตกแล้วมันจับติดนะคะคุณตู่
แต่อ้าวทุกคนเคยเป็นไหมจับได้จับได้แต่ให้อภัยแฟนอ่ะมันมีปะ
เป็นไหมคะ เป็นไหม
ไม่เป็นด้วย
ไม่เป็นนะไม่เคยมีแฟน
ไม่ให้อภัยเลยเหรอ
คือคนหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไม่เคยมีแฟนค่ะ
คนหนึ่งเขาก็อาจจะโกหกเพื่อให้เราสบายใจอย่างนี้
เออมันมีโกหกมันมีหลายแบบนะมันไม่ได้มีลูกไม่มีแฟนอะไรนะ
ไม่มีแฟน
เอาไม่มีแฟนเอา
ไม่มีแฟนไม่มีประสบการณ์อีก
ไป
แหมพอนั่งหน้าสองคนที่บอกไม่มีแฟน พอจะกลับบ้านที่รักกินอะไรอะคะ ถามลูกให้ด้วยอย่างเงี้ย
เธอ เธอมันรู้อยู่เอออ่านยังไงต่อนะคะคุณตู่ไม่เคยเจอกันเรื่องแบบว่าเอ้ยโกหกแล้วแบบจับติดแล้วมันยังไง
อ่ะถ้าเกิดสมมติใครไม่เคยเจอก็ให้ดูละครคืนนี้อาจจะได้เห็นมุมมองว่าแบบจริงๆแล้วแบบทุกตัวละครมันมีเหตุผลในหลายในหลายแง่มุมที่บางคนอาจจะคิดไม่ถึงเออ
อ่า
แต่จริงๆก็ไม่ได้มีแง่มุมเดียวเพราะวันนี้คือสองพี่น้องเขาก็จะดีกันแล้วเราก็จะได้เห็นแบบมุมของเอ่อพี่คิมกับน้องวีด้วยเป็นยังไงคะมีนแบบว่า
เออน่ารัก พี่คิมกับน้องลูกปัด
เออมันจะเป็นยังไงมันเข้าคู่กันยังไงคะอ่าเรามีมุมพี่น้องไงคะคุณอาเออ
เขาทำอะไรเขาก็โอ
จะเป่ายิงฉุบ
เขาทำอะไร
น้อยออกกันเหรอคะ
เขาเป็นการสัญส่วนสัญลักษณ์กันค่ะ
ว่าใครพูด
คำถามก็คือเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ก็มันจะพี่น้องเขาจะรักกันแล้วไง
ความผูกพันของพี่น้องที่เราจะได้เห็น
ไม่แต่พูดแทนว่าจริงๆอ่ะคิมอ่ะเขาไม่ได้ตั้งคือมันเหมือนถูกบังคับให้ต้องต้องเกลียดอ่ะด้วยด้วยด้วยความที่เฮ้ยมันเรื่องของแม่เขามันหนักหน่วงมาก
อืม
อืม
มันเลยมันโดยออโต้คือจะเกลียดคนเนี้ยแต่บางทีเขาก็หาไม่เจอหรอกว่าเขาเกลียดแบบจริงๆตัวตนของปฐวีอ่ะก็ไม่ได้เป็นอย่าง
คนร้ายคนคิดร้าย
ใช่ ใช่เขาก็เลยมันมันหาไม่เจอจนถึงจุดหนึ่งว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เหมือนเขาปฐวีเองอ่ะก็ไม่ได้รู้ว่าไม่ได้ไม่ได้เลือกเกิดได้ที่จะมาอยู่ตรงนี้ทุกคนมันมันเลือกไม่ได้อ่ะส่วนปฐวีเองอ่ะเขาก็อยากให้พี่เขารักนะเนาะสำหรับในในสำหรับในเรื่องอ่ะในเพราะว่าเขาก็
อืม อ่า เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละ
เขาก็ไม่เข้าใจว่าแบบมันผ่านมายี่สิบปีแล้วแล้วเมื่อไหร่จะให้อภัยเขาสักทีเพราะเขาก็ไม่สามารถเลือกที่จะไม่อยู่ตรงนี้ได้อะมันมันมีหลายๆสถานการณ์ที่เราตกกระไดพลอยโจรที่ต้องไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ค่ะ อืม
ใช่เพราะภูมิภูมิหลังมันหนักมากครับแบบว่าง่ายๆคือแบบพ่อเขารักลูกไม่เท่ากันอะไรเงี้ยมันทำให้เราเกิดคำถามว่าว่าทำไมเราไม่ได้ความรักเหมือนที่ปฐวีได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบความเกลียดชังมาตลอดแต่ว่าต้องขอบคุณนับดาวครับที่ทำให้แบบว่าคิมหันกลับตัวกลับใจได้รู้สติตัวเองอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าพอพอหลังจากที่ปฐวีกับคิมหันมันเปิดใจแล้วได้คุยกันอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นแบบว่ามันน่ารักเป็นพี่น้องจริงมันไม่ได้อยากแบบว่าที่จะไปทะเลาะอะไรกันหรอกแล้วมันเป็น
อืม อ่า อืม ค่ะ
แต่หลังจากนี้จะได้เห็นแบบว่า part ของของเราสองคนมากขึ้นเพราะว่าเราจะยังไงนะครับ
ค่ะ นี่เอาละได้หนึ่งคลิปแล้ว
ถือว่าโยห่าง
อย่าเพิ่งยิ้วเราแค่ถามเฉยๆยังไง
เออได้หนึ่งคลิป
ก็ถือว่าเอ่อค่อยๆดีขึ้นครับผมเพราะจะมีปมปมหนึ่งที่มาต้องมาช่วยพี่คิม
อ่าได้เห็นการจับมือช่วยกันของพี่น้องเนาะเขาเรียกว่าเป็นปาร์ตี้หมูกระทะละลายพฤติกรรมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็จะได้เห็นเขาแบบใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ
ครับ ใช่ ครับผม